หมอช่วยผมหน่อยแล้วจะทำยังไงผมอยากจะไปแดนเจ็ดจังเลยอ่า
อืมอยากไปแดนเจ็ด
อ่าไม่ได้เขาบอกไม่ได้เมื่อวานเนี่ยเขาเพิ่งปลดผอชลจากผอชลไปใส่โซ่เนี่ยเรื่องเมื่อวานผมนึกออกแล้วมันใช่ไหมที่เตะผม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ สอง ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
โอ้แม่งเตะหลังปั้ม
โอ้ย
เหี้ยแม่งเตะหลังปั้มเสร็จปุ๊บไอสัตว์นี่แดนหกมึงจะนักเลงที่ไหนมึงจะซามูที่ไหนพี่ไม่รู้แต่ที่นี่แดนหกกูใหญ่เสร็จปุ๊บแม่งเรียกผู้ช่วยมาสามคนเอาผมไปกลางสนามบอลมันจะอยู่หน้าประตูแดนเลยแม่งให้ผมถอดเสื้อนะแต่เกมมันถอดไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมจะใส่ยีนตลอดเนี่ยโอ้โหแม่งเอาผู้ช่วยอ่ะฝึกแถวผมอ่ะแม่งให้ผมกิ้งอ่ะกิ้งไป เดินไอ้เข้กลับกิ้งไปเดินไอ้เข้กลับอยู่อยู่อย่างเงี้ย
เดินในเคกลับนี่นี่คือ
ก็เดินแบบตอนไอ้เข้เลยเดินแบบเออนั่นแหละโอ้โหแม่งหมดเลยเนี่ยทีนี้นายบอกไอ้เหี้ยมึงฝึกกันได้แค่นี้
อืมก็คือ อืม โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วไง
ย โอ้ย
โอ้ยเหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ยเออไอ้เหี้ยตัวมันก็หนักอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
กูก็จะตายอยู่แล้วมึงจะเอาอะไรอีกเนี่ยไปเดี๋ยวกูเองโอ้ยพอแม่งมานะซีโร่แม่งให้ผมม้วนเสือผมม้วนไปได้สองรอบผมอ้วกอ้วกซุปแม่งแตะแตะให้เราหมุนตามตีนมันน่ะ
เออ เออให้ให้ไวๆอ่ะอืมเร็วเร็วเร็ว
อ่า พี่ผมไม่ไหวแล้วมึงต้องไหวไม่ไหวไม่ได้หรอกวันนี้เอาให้รู้เรื่องเลยผมบอกผมไม่ไหวไม่งั้นนี่ผมกัดลิ้นตายแม่งเลยนะอีกสองรอบแม่งบอกโอ้โหสองรอบของมันน่ะโคกหนามบอลมันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
อ่ะฮะ
แล้วผมอยู่ตรงกลางอ่ะแม่งให้ผมไม่เลื่อนกับมุมอ่ะ
อืมมุมธง
หมุนหมุนหมุนเออเออกิ้ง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 แต่เราอ่ะไม่ได้กิ้งเป็นพรวดเดียวหรอก
เออ เออ
มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
พอสองรอบปุ๊บพักโอ้โหไหวอ้วกแม่งได้รอบเดียวนี่โคกรอบไปเกือบห้าโมงเขาจะขึ้นตึกกันหมดแล้วโอ้โห เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มันให้ผู้ช่วยอ่ะมาหิ้วปีกผมนะขึ้นห้องพอขึ้นห้องไปปุ๊บเช้ามันก็ไม่ให้ผมลงใช่ไหมเอาข้าวมาให้ดวงหรือหาอะไรก็ไม่รู้หรือไอ้ไอ้จอมขมังเวทก็ไม่รู้
อืม
ที่ผมย้ายจากแดนหกกลับเรือนจำกลางบางฝาง
เฮ้ยอยู่ดีๆก็มีชื่อย้ายเหรอ
เออมีชื่อย้ายผมนึกถึงไอ้ไอ้ไอ้จอมขมังเวทเลยผมเกือบ
ที่พี่พูดไปลอยว่าถ้ามึงแน่จริงมึงเอากูย้ายเรือนจำไม่ได้ดิ
อ่าผมบอกว่า เนี่ยถ้ามึง ขมังเวทถ้ามึงเจ๋งจริงนะ
อ่า
มึงเอากูร้ายจำเนี่ย
อืม
พูดของผมก็พูดเงี้ยไอ้ที่เราพูดไปคือเราไม่ได้คิดอะไร
อ่าไม่คิดอะไรคือพูดไป
เออเราเออเราไม่ได้คิดอะไร
ก็เหมือนว่าเราไม่ได้เชื่อหรอกว่ามึงจะทำได้อ่ะอืม
ไม่เชื่อหรอก ยังไงผมก็ไม่เชื่อ
ครับ
พ่อเจ็ดคุกมาเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
เขาก็เอาผมไปบางฝาง
ครับ
ย้ายกลับบางฝางเสร็จปุ๊บก็ไปลงแดนห้าพอขึ้นชั้นบนเสร็จปุ๊บก็เอาขังเดียวเลยแต่ห้องแม่งยี่สิบคนยี่สิบคนยี่สิบคนสิบแปดคนสายกลางอีกสามสิบกว่าคนนึกออกอ่ะมีคนเดินเดินทางสายกลาง
ครับ อืม
ไอ้เหี้ยแม่งเอาผมไปอยู่ห้องข้างห้องริมสุดท้ายเนี่ย ได้ห้องเนี้ยอยู่ได้แค่สามคนขาใหญ่แม่งอยู่แม่งโละห้องนั้นออกสามคนนะให้ผมอยู่คนเดียว
เราก็ วี ไอ พี อะดิ
มันไม่ใช่ วี ไอ พี เลยแม่งโละของออกหมดเลยแม่งนอนในพื้นผมก็ไปอยู่ในนั้นนะคนเดียวลุงช้ามาปุ๊บแม่งมีใบมาเลยอ่าเรียกผมลงไปเขาเรียกว่าหมวดควบคุม
ครับ
ไม่ใช่สวนควบคุมนะหมวดควบคุมเฮ้ยไอ้ยศครับพี่รอบนี้นะมึงอ่ะดวงดี
อ่าฮะ
เพราะไอ้ที่มึงทำว่ามันย้ายไปแดนเจ็ดมึงซวยอย่างหนึ่งพวกนี้คืนวันเนี้ยเนี่ยเก้าโมงเนี่ยมึงต้องออกศาลอ๋อนี่พี่ย้ายผมมาจากคลองเปงเพื่อเอามาออกศาลที่บางฝาง
อืม
เออเขาไปเดินเรื่องดึงมึงกลับมาอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแม่งไม่ใช่ขมังเวทนี่หว่าไอ้เหี้ย <laughs>
<laughs>
กูโดนดึงตัวเพื่อมาต่อคดี
ต่อคดี
เสร็จนะเก้าโมงเขาก็ใส่ผมอีกเส้นหนึ่งเส้นเล็กๆนะแต่ว่าตัวดำอ่ะเพราะว่าของของเก่ามันมันมันเงาไง
ครับ ครับ
ใส่ไปอีกเส้นหนึ่ง
อ่าแล้วกลับเป็นสองเส้นเหมือนเดิม
อ่าสองเส้นเหมือนเดิมแต่ออกศาลนะ
อืม ครับ
ไปใจสนศาลเสร็จปุ๊บแม่งเอาผมขึ้นมาลังเจ็ด
อันนี้ไปฟังนี่คดีอะไรพี่คดี
ไอ้คดีที่ป่าชอแดนห้านชสมยศโกศิลาได้ทำการทำร้ายร่างกายโดยใบมีดโกน
ครับ
ปาดเข้าไปที่หน้าผอชลนี่นี่นี่นะเราไม่เอ่ยชื่อเขายังอยู่
ครับ ครับ
ศาลจะพิพากษาจำคุกจำเลยเป็นแปดเดือนสิบหกวันเนื่องจากจำเลยรับสารภาพศาลลดให้สิบหกวันเหลือแปดเดือนผมนึกในใจไอ้เหี้ยมึงลดเหี้ยอะไรสิบหกวัน เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ลงจากบัลลังก์มาเปอร์เซ็นต์อะไรเรียบร้อยแล้วศาลก็กลับไปแล้วผมก็ลงจากบัลลังก์มามาใต้ศาลหิวชิบหายเลยเด็กพิเศษมันก็มาโยนเต็มเลยเด็กพิเศษอ่ะ
ครับ อ่า
วัยรุ่นมันเข้ามามันก็ไม่เคยเห็นกันนะตอนสองเส้นเนี่ย
อ่าเข้ามาใหม่
มันกลายเป็นของแปลกนะ
ครับ
เออ
แล้วใส่สองเส้นซะด้วย
เออโอ้โหชั่วโมงนั้นแม่งเหมือนไอ้นี่เลยอะฮีโร่ของเขานะแต่แม่งในสายตาคนอื่นก็เฮีย
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี two way matte contour powder เป็นแบบ three in one เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคาสามใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
นะครับคดีอะไรครับ
<laughs> อีกแล้ว
อ๋อคดีฆ่าแล้วน้ากินอะไรมาโอ้โหนึกใจเข้าทางกูเลยไอ้เหี้ย <laughs> เข้าทางกูแล้วหิวกำลังหิวอ่ะ
<laughs> ครับ
เออปุ๊บเดี๋ยวผมสั่งข้าวเผื่อนะมันซื้อมาให้ผมเต็มเลย
อืม
เออพวกขนมนมเนยนะ
ครับ
เราก็กินกันมาแล้วนะกินกันมาเนี่ยเสร็จปุ๊บอีกสักพักอ่ะบ่ายนะบ่ายนะอยู่ในนั้นบ่ายแล้วเขาก็เรียกตัวผมกลับไปนะกลับบางฝางไอ้พวกนี้เข้ามานะผมอยู่พิเศษนะผมก็ดีรักคนเราได้ใจเฮียมึงไปไม่ถึงกูมั่ง เสร็จปุ๊บเดี๋ยวถ้าผมข้ามไปบางฝางนะนะรับผมทีนะดูแลผมทีผมก็นึกในใจเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวมึงเนี่ยมึงก็จำชื่อไว้กูชื่อยศนะ
ก็บอกชื่ออย่างเดียว
บอกชื่ออย่างเดียวผมไม่ไม่บอกเลยกูชื่อยศเอาเสร็จปุ๊บผมก็กลับเข้าไอ้บางฝาง
ครับ ครับ
ผมจะรอเข้ามาเลยไปพี่ขึ้นที่เก่าไอ้เฮียพี่ก็เฮ้ยเดี๋ยวแล้วดูดีๆนะเดี๋ยวมันบิดแดน
โอ้โห
เสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นไปปกติเอ้ยพี่ผมก็ถามเองเลยนะไอ้คนนี้คนนี้ไอ้คนเนี้ยทีนี้ทีนี้ที่เป็นผชลอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเขาย้ายไป อยู่ไอ้ส่วนควบคุมกลางแล้วไปนอนอยู่พักอยู่แดนเจ็ดอ๋อ มีอะไรอ่ะพี่มีอะไรอ่ะพี่อ๋อไม่มีอะไรครับผมถามนะผมเคยรู้จักเขาอ๋อแสดงว่าพี่มานี่หลายรอบไปเนี่ยเปล่ารอบนี้รอบสี่เองเฉพาะในแดนนะแต่ว่าตีไปตีกันแค่สองรอบนะอีกวันหนึ่งอ่ะอันนี้ผ่านไปวันนับสองนับแถวอะไรเสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ ครับ
แม่งขึ้นมาเลยอ๋อพี่นี่เองที่ปาดหน้าพี่เขา <laughs> อ๋อพี่นี่เองเพราะมันเอามันต้องเอาข้าวมาให้ผมไง
ก็แสดงว่าหลังจากนั้นก็คือว่า อืมครับ
อ่าผมก็บอกว่าเออผมเองอ่ะเนี่ยต่อเมื่อวานเนี่ยแปดเดือนว่าจะต่ออีกเนี่ยผมพูดเพราะว่าไม่อยากอยู่พี่อย่าเลยเชื่อผมอ่ะมันมันพูดเรานะโอ้โหพี่นี่เตะรู้เรื่องเลยอ๋อมึงไปถามเขาดูเดี๋ยวกูโดนมาแล้ว
เออ
หลับด้วยเดี๋ยวพี่จะเอาอะไรพี่บอกผมแล้วกันนะแต่ตอนนี้เอาช้อนให้ผมคันเนี่ยเราบอกไงช้อนสั้น
อืม
เอาสแตนเลสนะถ้าเป็นแบบนมเนียงเนี่ยแม่งตักสองคำแม่งก็หักแล้ว
อืม
โอ้พี่ ถังเขาไม่ให้ใช้ช้อนสแตนเลสเลยให้ช้อนปีเนียมเออปีเนียมก็ได้เอามาให้ผมหน่อยไม่มีช้อนกินข้าวเสร็จปุ๊บมันก็เคยมาให้ผมทายความคิดเลยเหี้ยปีเนียมถ้ากูฝนแม่งไม่เข้าทำไงแม่งก็ไม่เข้าให้ดึงดึงอย่างนี้เลยนะแล้วก็อย่างนี้เลยนะแม่งก็ไม่เข้าใช่ไหมล่ะเอาไงดีวะไอ้เหี้ยกูจะลงแดนกูจะกลับคลองเปรมอยู่ๆแม่งเรียกผมลงแดนเออได้สิบได้ประมาณเจ็ดวันนะ
อืม ครับ เออ อ่าฮะ อืม อยู่ได้เจ็ดวัน
เออแม่งเรียกผมลงแดนลงแดนห้านะ
ครับ
เดี๋ยวมีคนก็จะอยากเจอว่ะผบแดนครับอยากเจอผมไหมก็ประวัติมึงดีไง นะก็ประวัติมึงดีแต่อันนี้เขาเป็นผบแดนคนใหม่นะพอมาถึงปุ๊บมันก็พาผมไปเข้าไปคุยกันในห้องนะ
อืม
โอ้ยแม่งแม่งอบรมผมเหมือนแบบพ่อเลยเอางี้แล้วกันไอ้โกศิลามเรียกผมงี้นะโกศิลาเดี๋ยวมึงออกวิปัสสนาแดนสี่ไปบรรเทาจิตใจบำบัดเฮียอะไรมันนะรู้ไหม
เออ อืม
เอาไว้เฮียแม่งก็ดีกว่าอยู่ขังใช่ป่ะ
อ่าครับ
มันยังหาเหลี่ยมได้อะแล้วเชื่อไหมผมออกไปเขาก็เอาชุดขาวมาให้ผมใส่ไอ้เหี้ยยังไงวะแม่งตัวแม่งก็ติดหัวหน้าครับผมเขียนใบเสนอได้ไหมใบเสนออะไรมือขอเปลี่ยนตัวอันนี้มันใหญ่แล้วผมหนักแล้วเนี่ยมันต้องไปผ่าออกใช่ไหม
อืมเพราะว่ามันมันออกตายเลย
เอออ๋อ ไม่ถอดให้ผมก็ได้ไม่เป็นไรขอเปลี่ยนเป็นเส้นเล็กอ่ะเสร็จปุ๊บเขาบอกเขียนเสนอมาผมก็เขียนเลยผมนชสมรสโคนาหมายเลขประจำตัวห้าแปดสามสี่เป็นคดีข้า นะ
ครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนตัว จากสิบเก้าเป็นเส้นเล็กเพราะต้องออกวิปัสสนา
อืม
บ่ายแม่งตีกันมาเลยตอนบ่าย อนุญาตให้เป็นสามสิบหกข้อโอ้ย บันเทิงทีนี้มึงสามสิบหกข้อ
อืมอืม ครับ
เขาก็เรียกผมไปเลยที่ที่ไอ้สวนควบคุมกลางเอามันไปแดนแปดโอ้โหนี่ใจเย็นไปแดนเจ็ดกูตายแน่เลยสัตว์ไปแดนแปดตัดตัวตัดเสร็จปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเดินกลับมาปุ๊บโอ้โหมันเบาเหมือนเหมือนวิ่งหนีได้เลยโอ้โหแม่งเหมือนนะแม่งเดินจะหกล้มมาเคยอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมคนไม่เคยไม่ไม่รู้หรอก
อืมอืม ครับ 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 เออ
แม่งเหมือนไอ้นี่เลยวิทยายุทธลอยได้
<laughs> มันจะเบาหวิวไปเลยอ่ะ
เบาหวิวเลย
บางคนก็เดินไม่เป็นไปเลยอ่ะ
เออไม่เป็นเลยแบบขาปัดเลย
ครับ
เช้าอีกวันเอาผมออกเลยวิปัสสนาแปดโมงปุ๊บเนี่ยไปรอเลยรอแถวกันเลยสิบสิบแปดสิบเก้าคนน่ะเพื่อออกแดนปุ๊บเลี้ยวซ้ายไอ้เลี้ยวขวาไปแดนสี่แดนวิปัสสนาไง
อืม ครับ
ผมไปต่อแถวปุ๊บแง่ไปโอ้โหสัตว์แม่งห้าสิบกว่าหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่า
อายุ
ไอ้ที่ออกวิปัสสนาเลยแม่งห้าสิบหกสิบด้วยกันเลย
แล้วตอนนั้นเราเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นน่าจะยี่สิบนิดๆผมก็แน่ใจแล้วกูจะออกเหลี่ยมไหนกูจะไปเหลี่ยมไหน
อ่า โอ้โห
เดินปุ๊บเดินตามแถว
เออ
ออกไปไอ้แดนวิปัสสนาก็เป็นเขาก็ให้ผมสวดมงสวดมนต์พักแล้วนะป๋า มาแล้วแล้วก็เขาพูดกันนะคนแก่นะ
ครับ
ป๋ามาแล้วป๋าซื้อของมาเต็มเลยเขาว่าอย่างเงี้ย
เออ
ป๋าข้าเดินไปเลยปึ๊บเขายังไม่รู้ผมมา <laughs> ยังยังไม่รู้
อืม ป๋าเนี่ยป๋าคนเดียวกันที่
คนเดียวกันเลย
ที่เราไปไปทุบกระจก
เออในคนเดียวกันเลยยังอยู่
ห้องห้องเขาใช่ไหมของพระแดงเขาเออ
เออเต้นปุ๊บป๋าก็มาถือถือของเสริมผลวงสลไม้เสริมเหมือนเนี่ยพิธีกรแหละ
อ่า
อ่าเขาต้องเป็นคนนำส่งนำสวดบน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 เนี่ย
อ๋อครับครับ
เสร็จปุ๊บเขายังไม่เห็นผมผมอยู่ท้ายผมอยู่ท้ายผมก็นั่งก้มหัวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยป๋าคนเดิมนี่หว่าที่แม่งจะเอาผมมาเป็นไอ้ปฏิบัติธรรมให้ได้เลย
ก้มหน้า อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บเขาก็สวดมนต์สวดอะไรเขานะเราก็สวดตามเขาเนี่ยทีนี้ช่วงนั่งสมาธิเนี่ยเราก็จะต้องเดินดูมันจะนั่งเหมือนกันเป็นแถวแถวก็ทั้งหมดสามสิบกว่าคนน่ะคือแถวหน้าแดนหนึ่งแดนสองใช่ไหมไอ้ไอ้แดนสามแดนสี่
ครับ ก็ไล่มาตามแดนเรื่อย
อ่าไล่ตามแดนเงี้ย คือทุกแดนจะต้องมีออกวิปัสสนาชุดละสิบคนสิบคนด้วยเขาก็เดินทีนี้ผมก็ทำมือเงี้ยมันมันไม่ถูกนึกออกอ่ะมันต้องขวาทับซ้าย
ๆอืม ขวาทับซ้ายเออ
อ่าผมก็อยู่ของผมเนี่ยเขาเดินมาถึงปุ๊บผมผมก้มหน้าอยู่แล้วผมก้มหน้า
<laughs>
เอาไม้เขี่ยแล้วไม้ก็บอกเอาไม้ก็บอกเฮ้ยมันต้องขวาทับซ้ายเอาเอามือขวามาแล้วก็เฉยอันนี้เงยหน้าเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเขาบอกเขาบอกโอ้ยมึงมาได้ยังไง
เออ
คำแรกอะนะ มึงมาได้ยังไงมึงกลับมาตอนไหนย
เออ
ศโอ้ลากหางแบบนี้เลย
เอ้ยคนที่นั่งสมาธิอยู่เขาต้องได้ยินใช่ไหม
ก็ ได้ยินหมดเลย
เออเพราะว่ามันเงียบสงัดอยู่แล้วอ่ะ
แม่งแง่มาเต็ม มึงมาได้ยังไง
เออ
เดี๋ยวต้องคุยกันยาวแล้วเนี่ยป๋าให้ผมมานั่งวิปัสสนาผมยังไม่มีอะไรจะคุยกับป๋าหรอกที่จะคุยรักษาภาพไปหมดแล้ว พอตอนนี้มันตกเที่ยงไงนะเขาแจกข้าวแจกขนมอย่างเสร็จปุ๊บเขาเรียกผมเลยเขาไม่แจกผมไปหาเขาไอ้ตรงมันจะเป็นต้นโพมีพระรูปพระนะที่เขาวาดไว้
ครับ
ที่เขาวาดไว้เป็นผนังอ่ะ
ครับ
เออแล้วตรงนั้นก็จะเป็นแท่นบูชาอะไรเขานะเขานั่งอยู่ตรงกลางใช่ไหม
อืม ครับ
มึงขึ้นมานี่ผมก็เดินชงแชงเนี่ยมึงรู้ไหมแดนวิปัสสนาเนี่ยมันเป็นแดนที่สงบสงเงียมมันเป็นแดนที่ปราบคนเลวมันสามารถขัดเกลาจิตใจคนเลวเป็นคนดีได้เรานึกในใจเอาอีกแล้วแม่งอบรมกูอีกแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเนี่ยมีเราคนเดียวเลยใส่ตวนมาวิปัสสนาเขาหาแล้วเขาเขาแข่งนะทีนี้เขาแข่งอ่ะ
อืม
ป๋าครับครับครับป๋าป๋าเสนอผมถอดตวนเลยเนี่ยเดี๋ยวอยู่ไปสักพักก่อนสักเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเสนอถอดตวนให้ทนแม่งเลยเพราะในแดนเราไม่ได้อยู่อยู่แล้วเนี่ยว่าเที่ยงแล้วก็อยู่แต่วิปัสสนาใช่ไหม
ครับ อืม
พาผมจะเข้าแดนสองโมง
อืมก็คือว่า
สามโมงเขากินข้าวขึ้นตึกชีวิตผมอยู่อย่างนี้เป็นเดือนจนป๋าเสนอถอดตัวเลยผมทีนี้โล่งเลยผมถอดน่าถอดตัวเลยทีนี้ป๋าแม่งเอาผมเรียนนี่เลยนะ
สรุปแล้วได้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 ถอดตัวด้วย
ได้ถอดตัวด้วย
อืม
แล้วผมก็หยุดสักพักก่อนก็ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยคิดเรื่องกลับแต่มันอยู่ในสมองอยู่ตลอดเวลานะระยะเดือนฝามันจะกลับกองเปรม
คือหาวิธีอยู่คิดอยู่ตลอดเวลา
เออหามันคิดตลอดเวลาเลย
ครับ
มันมีวิธีเดียวก็คือว่าต้องขึ้นพบไงโอ้แล้วแม่งก็ต้องเจ็บอีกอะนึกอะ
อืม
พอเริ่มวิปัสสนาแม่งเริ่มเริ่มเริ่มแทรกซึมจากไม่ควรคนไม่เคยกลัวอะไรทีนี้เริ่มกลัวเจ็บ
เอออ๋อจากการที่เรานั่งสมาธิเนี่ยนะ
เออผมเนี่ยผมกล้าพูดต่อหน้าว่าผมไม่เคยสวดมนต์พอมาได้ส่งได้สวดได้แผ่เมตตรงเมตตาเลยครับเพิ่งจะมารู้จักมีวันหนึ่งป๋านะเขาพาผมไปทั้งหมดสิบคนไปขัดหลักประหารนะ
ไปขัด
เออเนี่ยเห็นเห็นครั้งแรกในชีวิตเลย
หลักประหารเนี่ยนะ ครับหลักที่เขาใช้ประหารเนี่ยนะ
ที่กลับ เออที่กลับรอบเนี้ยป๋าผมไปเดี๋ยวผมอาสาผมผมไปขัดเอง
อืม
อยากเห็นไงถือถังมาสองใบใช่ไหมอีกคนถือแฟบเสร็จปุ๊บก็เขาก็เดินพาพาไปปุ๊บมันก็จะเป็นป้อมเป็นวัดบางแพรกตรงนี้เป็นห้องประหารเป็นห้องเลยนะแล้วก็จะมีหลักอย่างนี้นะตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยทำความสะอาดให้ให้ให้เรียบร้อยนะทำให้มันมันมันใหม่ๆอ่ะขี้ไก่เต็มเลยแล้วถามป๋าทำไมต้องทำให้ใหม่มันก็อยู่อย่างนี้มันก็ดีนะอ๋ออีกประมาณเดือนนึงเดี๋ยวเขาจะมีเขาต้องใช้งานอ๋อเหี้ยแม่งมีคนจะโดนยิงอีกแล้วอะไรมาเนี่ยผมก็เก็บฝาดในหลักประหารฟาร์มพี่เลนผมนะลองนั่งแม่งเลย อ่า ลองนี่ลองนั่งเลยผมลองเลยเข้าไปค่อมเลยค่อมไปปุ๊บ
เดี๋ยว อ๋อแต่สมมติอันนี้คือแท่นอ่ะ
อ่าอ่ะผมอ่ะนี่พอเป็นแท่นนะผมก็เดินอ้อมหลังนะ
อ่า อ่า
อย่างนี้
อ้อมมาอย่างนี้
อ่าแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ท่านี้เลย
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บจะมีม่านฉากเลยสีขาว
อืม
ลุงเอาม่านมาบังหน่อยแล้วลุงดูได้เห็นผมไหม เสร็จปุ๊บเว้ยโคกความเหี้ยของเราอ่ะ
อืม
เหี้ยเอ้ยไม้แม่งผุไม้หลักประหารเนี่ย
อืม
บีแม่งมาหน่อยเนี่ยโอ้ผมอ่ะผมบีเลยนะเก็บซุกใส่เป๋าแม่งเสียดายไหมแม่งหายวัน
อืม ครับ คือความคิดเราตอนนั้นที่เราบีบมาเนี่ยเพื่อต้องต้องการว่ามองว่าไอ้ไม้เสียงนี้คืออ๋อเป็นของขลัง
แม่งมันต้องเป็นของดี นึกออก เพราะว่าหลักนี้ก็ประหารมา
หลาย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 ศพแล้ว
เยอะอ่ะ เออผมก็บีมาหน่อยนึงเป็นเป็นแบบเศษชิ้นขนาดเนี้ย
อืม ครับ
แล้วผมก็เก็บเอาใส่ถุงแก๊ปไว้อย่างดีเลยตอนนั้นไม่มีหรอกเลี่ยมกองเลี่ยมกรอบเลี่ยมสตีนเลยเนี่ยใช่ไหมผมก็เก็บฝาเรียบร้อยเลยเอาปลามาปุ๊บไปครับ
อืม ครับ
ป๋าเขาใช้เมื่อไหร่เนี่ยน่าจะประมาณสิ้นเดือนมั้งเนี่ยเขาเขาจะมีประหารเขาพูดอย่างเงี้ยนะ
เออ
ผมก็ออกจากหลักไอ้ห้องประหารมาผมก็ดูรอบหมดเลยนะอ๋อรูนี่แม่งวัดวังแพร่พอเขายิงเสร็จปุ๊บเขาก็เปิดประตูหลังออกวัดวังแพร่เลย
ครับเพื่อเอาศพออกไป
นะญาติก็มารับ อ่าญาติก็มารับที่วัดวังแพร่
ที่วัด ครับ
แต่ประตูแม่งเป็นสองชั้น แม่ท่านหนีได้หนีแม่งรูนี้ได้เนี่ยนึกในใจนะ
อืม
เออเดินตามผ่านไอ้โรงครัวหลักประหารโรงครัวแล้วก็ดันสี่นึกออกอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นเหมือนวงกลมอ่ะเดินผ่านมาป๋าไหนๆก็มาแล้วแม่งมาไม่ถึงเต่าพันโลเลยขอขึ้นไปขี่หลังเต่าพันโลทีได้ไหมเออเสร็จปุ๊บป๋าว่าไอ้เหี้ยไม่ได้อย่าไปซีซัวยศไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเลยเขามีพวงมาลัยแขวนที่คอ
อืม <laughs>
ไม่เป็นไรป๋าขอจับก็ได้เร็วๆนะไอ้หาแค่จับวันนั้นมึงไอ้หาเดี๋ยวมันแตกแถวเพราะมันต้องแตกแถวออกไปอยากสัมผัสแล้วมาเดี๋ยวมาไม่ถึงบางฝังถ้าไม่เห็นเต่าพันโลกะหลักประหารมาไม่ถึงฟังจากเขาพูดมานะ
ครับ ครับ
เออไอ้เรายังวัยรุ่นเลยนะเอาซะหน่อย
อืม
โดดแม่งขึ้นบนเลย
ขึ้นไปบนเลยเหรอ
ป๋าแม่งเหวี่ยงกระบองมาหลบเกือบไม่ทัน
เออ
มึงขึ้นมาทำเหี้ย
เออเขาก็ห้ามไว้อยู่แล้ว
เดี๋ยวแม่งพัสดีเวนเดี๋ยวผู้บัญชาการเห็นมาเขามีมึงกูซวยเลยเขามีสมัยนั้นมันจะเป็นกล้องยาวๆส่องนึกออกป่ะ
กล้องยาวๆกล้องส่องเหมือนส่องทางไกลอะฮะ
เออมันส่องดูดาวอ่ะ
ครับครับครับ
มันไม่มีเลยไอ้กล้องแบบ
ครับกล้องวงจรปิดแบบนี้ไม่มี
อ่า มึงเห็นไหมนะชั้นเจ็ดแล้วเขามีนายส่องกล้องอยู่
อืม
แต่เห็นว่ามันมีนายส่องกล้องอยู่มันจะเป็นยาวๆส่องลงมาเนี่ยเขาไม่ได้ดูเราหรอกป๋าเชื่อเหอะ
อืม
ไปพรุ่งนี้มึงไม่ต้องออกมานะป๋าไม่ออกก็ได้ผมก็ไม่ออกก็ไม่ปัดเฮ้ยมึงจะมันจะสอบแล้วเขาบอกเนี่ยถ้าเอาผมเข้านักธรรมตี
เออ
มึงจะสอบแล้วเพราะนักธรรมตีเนี่ยพระที่วัดบางแพรกต้องเข้ามาสอบ
อ๋อครับ
ผมก็นึกเลยเออเหี้ยนานๆเห็นพระทีนะพระข้างนอกมาวัยรุ่นนะนะเออก็ทำเขาเยอะอยากเห็นพระมั่งไม่เกเลยผมอ่ะโค้กไม่เกเลยผมแม่งออกแดนมาก็อยู่แต่ธรรมะเย็นมาขึ้นห้องก็อยู่แต่ซอย
ครับ อืม
ชีวิตผมอยู่อย่างเงี้ยสามสี่เดือน
ครับ
แดนห้าพอได้เห็นภาพปุ๊บโอ้ยแม่งมันยังไงมันบอกไม่ผมมันเหมือนแบบเนี่ยเราคนบาปอ่ะแล้วเราเห็นภาพแม่งรู้สึกเย็นสบายเนี่ยนึกออกอ่ะเอาว่าเรียนแม่งให้จบวะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนั้นคือไอ้ไอ้ฟาร์มคิดที่จะย้ายกลับกองเป็นหยุดไปก่อนผมก็ออกมาทุกวันเลยจนสอบผมไปสอบที่นี่เลยนะวัดวังแพร่พระวัดวังแพร่เขามาสอบนะ
ครับเขามาสอบในเรือนจำ
เออเชื่อป่ะแม่งผมแม่งได้นักธรรมตรีเฉยเลยได้ด้วยแบบงง
จากคนที่แบบว่าคือไม่อยากจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ในหัวก็คิดว่าอยากจะย้ายเรือนจำอยากจะบิดเรือนจำ
ใช่ เออย้ายอย่างเดียวเลย เสร็จปุ๊บวันรับใบประกาศเนี่ยผู้บัญชาการเขาต้องมาแจกเนี่ยถูกป่ะ
อืมครับ
มากันเต็มเลยนายมาหมดเลยราชทัณฑ์นะง่ายๆมา
อ่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
เออมาแจกไอ้นักธรรมตรีบัตรพอมาถึงปุ๊บแม่งเรียกผมชื่อผมปุ๊บสมยศโกศิลาผมก็ต่อเรียงแถวมาเนี่ยดูกันเอาไว้นะครับเอาแม่งพูดอย่างนี้นะผู้บัญชาการเนี่ย
อืม ครับ
เลวมาขนาดไหนต่อมาเยอะแยะเลยครับวังฝางคลองเปรมยังต้องมาหยุดที่นักธรรมตรีเลยเขากลับจิตใจให้เป็นคนดีได้
เออ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะถอดตัวให้เลย
อืม
โอ้โห จะได้ยินก็เท่า
คือประกาศแต่ว่าเขาคือคนทุกคนก็คือได้ยินและเห็นหมด
เออ ใช่ เดี๋ยววันนี้จะทำ
ว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนแบบบุคคลตัวอย่างที่ดี
เออเป็นคนดีแล้ว
อ่า
ผมก็รับใบประกาศแล้วอะไรโอ้โห เพื่อนฝูงแม่งในดงในแดนนะ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่คุกคีนะคือว่ารู้จักรู้จักรู้จักแค่ตะโกนคุยกันอย่างนั้นเองใช่ไหมอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเพราะสมัยนั้นคือตะโกนคุยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ข่าวไม่กับหูปากกับปากปากกับปากนะเสร็จปุ๊บผมก็ตก
เฮ้ยยศจบนักทำตีไว้อย่างเงี้ยเหรอถอดตัวด้วยเหรอ
เออ โอ้แม่งโคตรดังเลยอ่ะตบรักทำตีแม่งดังที่มาแทงก็ตายอยู่
อืม
<laughs> เสร็จปุ๊บ ตกเย็นแม่งเอาผมลงมาห้าโมงเอาคุณไปไหนอยู่วะเนี่ย
ครับ
แม่งเอาไปสวนควบคุมกลางผมก็ไปเอาพาผมไปไหนเนี่ยอ๋อผู้บัญชาการเขาให้พามาไปไหนอ่ะเอาผมไปไหนพอไปถึงไอ้สวนควบคุมแม่งยังไม่บอกอ่ะพอไปถึงสวนควบคุมมาเอ้ยพามันไปแดนแปดง้างตัวออกโอ้โหเฮียได้ถอดตัว
อืมที่เขาประกาศไว้ก็คือว่าได้ถอดจริงๆอืม
เออ เออผมได้ถอดตัวเลย ผมถอดตัวเสร็จปุ๊บก็กลับเข้ามาในแดนแม่งไอ้เหี้ยกู อยากกลับคลองเปรมแล้วความคิดแม่งกลับมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วคิดมาอีกแล้วกอมาอีกแล้ว
เออ ก็คือจบแล้วไง
อืม
คือกูไม่ได้ออกทางธรรมแล้วแล้วแม่งขังอ่ะนึกว่าแม่งขังขังขังเดินหัวเลยทีนี้
อ๋อ ครับ อืม
แม่งก็มีแค่ช้อนอลูมิเนียมอันเดียวแกล้งป่วยแม่งเลยหายใจไม่ออกเสร็จปุ๊บผมก็เขียนใบเสนอนายแม่งขึ้นมาเลยนายต้องขึ้นมาเองนะไอ้คนป่วยอ่ะไอ้ขังซอยอ่ะกับผู้ช่วยพอขึ้นมามึงเป็นไรผมหายใจไม่ออกพี่เนี่ยแม่งหายใจแล้วแม่งเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยพี่พาผมไปพบเลยฮะเออแกล้งพูดแม่งเงี้ยแม่เสียงแบบเหนื่อยเหมือนจะตาย
ครับ อ่ะอ่ะแกล้งเหมือนกับใกล้ตายแล้วอ่ะอืมเอาแบบให้หนักที่สุดอ่ะ
อ่าใช่ใกล้ตายแล้ว อ่าเสร็จปุ๊บเขาก็ทำเรื่องผมไปพาไปโรงพยาบาลเขาไปด้วยแล้วก็ผอชลอไปด้วยอีกสองคนแต่ผมมันถอดตัวแล้วผมพร้อมวิ่งเลยนะ
อืม
ไปถึงโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเจอหมอคนสวย อ่านึกในใจนะเจอหมอคนสวยคนเก่าอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องอยู่หน้า
อืม
โอ พี ดี ก่อนนี่หว่า
ครับ
อ่าพอเขาเรียกชื่อผมเรียกเรียกเรียกเขาเรียกตามแดนตามแดนนะแงะไม่เห็นนี่นี่เขาโอ้ยสัตว์แม่งอยู่แม่งอยู่ตรงแม่งอยู่ตรงแถวโน้นไอ้ที่ปาดเขาให้โต๊ะตัดผมอ่ะแดนเจ็ดมั้ง
เดือนเจ็ด
เออแดนเจ็ดยิงแงะไปโอ้โหยังแม่งยืนอยู่งั้นไอ้เหี้ยแต่ไม่เป็นไรไอ้สัตว์กูขาเปล่าแล้วแม่งผู้ช่วยสองคนเลยแม่งนายคุมมาด้วยเอาดิรอเขาเรียก โอ พี ดี อ่ะ
ครับ
แล้วแม่งเป็นผู้ช่วยเลยนะโค้กเชื่อแม่งแม่งเดินอ้อมหลังนายมาไอ้ซัดแม่งซัดผมเกือบหลับ
หูย
แม่งแม่งแม่งเหวี่ยง
ในในขณะที่เรารอโอพีดีเรียกเนี่ยนะ
เออ เออแล้วแล้วโค้กคิดดูผู้ช่วยสองคนอ่ะ
ครับคุมหลังเราอยู่
แล้วนาย เออเนี่ยอยู่อยู่หลังผมเนี่ย
ครับ
เนี่ยแต่ว่าอยู่แบบไม่ได้ห่างอยู่งี้เลย
ครับ
แล้วนายเขาก็รอยืนอยู่ข้างหน้ารอ โอ พี ดี
อืม
รอเรียกผมอ่ะแม่งเดินม้วนมาเราก็อยู่อย่างเงี้ยเผลอ
ครับ เผลอใจ
แม่งใส่มาแบบเหมือนไอ้เข้ฟาดหางอ่ะ
อ่าฮะ
โอ้โหแม่งหล่นแต่ไม่แตกเลยนะแม่งหล่นตรงนั้นเลยหลับเลย
สิ่งที่เขาฟาดออกมานั่นคืออะไรอวัยวะ
ตีน
ขาแข้ง
เออแข้งเนี่ยแม่งฟาดม้วนไปเลยปัง
โอ้โห
หลับตรงนั้นเลยทีเดียวเลย
ก็คือร่วง
หลับเลย
จากเก้าอี้เลยเหรอ
หลับเลยตรงนั้นเลยไม่รู้ตัวเลย
อืม แล้วพชรที่ยืนคุมอยู่ล่ะ
อ่าตื่นมาอีกทีสามทุ่มกว่าอยู่อยู่ที่พบ
จากจากกี่โมงตอนนี้ตอนนี้เราก่อน
บ่ายสองกว่า
จากบ่ายสอง
อ่า
ที่เราโดนเตะบ้างฟื้นมาอีกทีคือ
หลับเลยแล้วผมไม่รู้เลยเหตุการณ์ไม่เป็นไรแล้ว
อืม
เออผมหลับพบเลยตื่นมาไอ้เหี้ย
ตอนพอตื่นมาเราอยู่ที่ไหน
บนเตียงโรงพยาบาล
ครับ
ขาแม่งก็มีจวนไอ้เหี้ยกูถ่ายจวนตอนไหนวะเนี่ยแต่มันเป็นจวนที่โรงพยาบาลไง
ครับ
เออเอาล็อกไว้อีกข้างนึงข้างข้างนี้ล็อกอีกห่วงนึงไปล็อกกับเตียงนึกออกอ่ะ
อ่า
ไอ้มือข้างนี้แม่งก็ล็อกไอ้ข้างนี้แม่งให้น้ำเกลือ
อืม อืม
ไอ้กูเป็นไรเนี่ยยังไม่รู้เลยโดนเตะ
อืม หรอ
อืมจริง
คือเราเราเราจำภาพไม่ได้เลย
คือแม่งวุบเดียวไงจำได้คือว่าเห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นแค่แค่นั้นเอง
ครับ อืมภาพสุดท้ายคือเห็นโจทย์เรายืนอยู่ตรงนั้น
โหแม่ง เออ แม่งหลับอัตโนมัติเลยอ่ะอันนี้เรื่องจริงเลยแม่งเป็นเรื่องจริงเลยพอเราโดนไปปุ๊บมันเหมือนแบบแม่งเรายืนอยู่กลางรถไฟแบบวุบ
อืม ครับดับไปเลย
เออ ดับเลยนึกว่าตายเลยซ้ำเลยเออแล้วก็นอนอยู่งั้นแม่งนอนไม่หลับอ่ะคิดแม่งอยู่นั่นนะคิดแล้วคิดอีกอยู่อยากอยู่สภาพนี้ได้ไงอ่ะความคิดนะไอ้เหี้ยกูเป็นคนดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูจบนักธรรมเนี่ย
อืม ครับ อืม
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมทำกับกูแบบนี้วะเนี่ยผมจะเป็นคนดีเนี่ย
ครับ
แค่อยากจะกลับคลองเปรมแค่นั้นเองเสร็จปุ๊บเช้ามาหมอมามาตรวจเขาต้องมาตรวจตามเตียงตามเตียงหมอคนเดิม
อืม
เขาก็มีอายุแล้วนะตอนนั้นนะแต่เขาก็ยังสวยแหละง่ายๆสี่สิบกว่าแต่เรายี่สิบกว่าใช่ไหมสมยศไปยังไงมายังไงแล้วทำไมมาโดนยังไงเนี่ยหมออยู่ๆเขาก็เอาตัวผมอะจากคลองเปรมกลับบางฝางเพื่อมาต่อคดีแล้วผมก็อยู่เนี่ยได้เจ็ดแปดเดือน แล้วผมก็จบนักธรรมแล้วผมก็ขอหายใจไม่ออกขออนุญาตมาหาหมอแล้วผมก็ เป็นอย่างเงี้ยผมไม่รู้เลยมันเป็นอะไร
เออ
แต่ผมรู้ว่าผมโดนหมอช่วยผมหน่อยเถอะผมลงแดนผมอยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ
บางฝางถ้าผมอยู่ผมตายแน่เลยตอนนั้นนะหมอใหญ่พนายหมอให้ลงแดนไหนคือต้องลงแดนนั้นใช่ไหมเสร็จปุ๊บหมอช่วยผมหน่อยแล้วจะทำยังไงผมอยากจะไปแดนเจ็ดจังเลยนะ
อ่าฮะ อืมอยากไปแดนเจ็ด
อ่าไม่ได้เขาบอกไม่ได้เมื่อวานเนี่ยเขาเพิ่งปลดผชลจากผชลไปใส่โซ่เนี่ยเรื่องเมื่อวานนะผมนึกออกแล้วมันใช่ไหมที่เตะผม
อ๋อคือซึ่งตอนนั้นพี่ตื่นมาก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ที่บอกอะเราเห็นแล้วมันยืนอยู่ตรงนั้น
เพราะอย่างโจทย์พี่เยอะด้วย
มาเลย
อ่าพูดตรงๆอืม
อ่าเสร็จปุ๊บอ๋อผมรู้แล้วผมนึกออกแล้วไอ้ที่ผมหลับเนี่ยโอเคครับหมอขอลงแดนเจ็ดเดี๋ยวหมอช่วยผมหน่อย
ครับ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้นั่นหมอสรุปเลยหมอจะแทงผมลงแดนไหนต้องกลับแดนห้าแดนเก่าผมไม่กลับถ้าผมกลับแดนห้าแดนเก่าเดี๋ยวผมแทงตัวเองบนพบเนี่ย
ขู่อีก
อ่าขู่ไม่ได้ขู่เพราะหมอเขารู้ว่าเราเป็นไง
อืม ครับ
ขนาดเดินสวนกับผบเราแทงแม่งเลย
อืม
นั่นนะหมอทำยังไงก็ได้นะให้ผมกลับคลองเปรมเนี่ยนะเออนี่เขาเขาสวนขึ้นมาเลยไอ้อย่างเงี้ยพอช่วยได้โอ
อืม้
ยแล้วก็จินตนาการแม่งขึ้นเลยนะกูได้กลับแล้วหมอทำไงก็ได้ให้ผมกลับคลองเปรมอ่ะเพราะถ้าผมอยู่ที่นี่ไอ้นี่ตายเพราะทุกวันนี้ผมอยู่เพื่อต่อผมไม่ได้อยู่เพื่อออกหมอแม่งสวนเลยเหมือนวัยรุ่นเลยอ่ะ
อืม
สมยศอนุสาวรีย์เหล็กกุชาร์ปไม่มีนะในนี้ผมรู้ แต่ชื่อผมดังเพราะเขาอยู่มานานยิ่งกว่าเราไงเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรเงี้ยเขารักษาหมดอะพวกคนเกย์นี่เขาก็ฟังจากคนโกงคนเกย์มาเล่าเสืบต่อเสืบทอดในบางอนุสาวรีย์อะไรกูช้าป่ะมันไม่มีหรอกเขาก็ปากกับปากปากปากเขาก็มา
ครับ ครับ มาพูดกับเรามาใช้กับเราบ้าง
อ่า อ่าใช้เราบ้าง
อืมอืม
เราก็บอกไม่เป็นไรหรอกหมอผมเอาดังหมอทำไงได้ให้ผมกลับคลองเปรมอ่าเดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์เนี่ยโหนานป่ะหมอเราบอกโหหมอนานนะได้แต่ผมต้องอยู่บนนี้นะ
อืมต่อรองอีก
อ่า อ่ะผมไม่ลงแดนถ้าผมลงแดนหมอบาปแล้วพูดงี้เลยผมพูดงี้เลยนะทำไมอ่ะผมแทงเขา แต่เขามั่งแย่งของเขามั่งแย่งสายเทาอ่ะเอาหมดทุกอย่างจนนายแม่งเอือมอ่ะแม่งเรียกผมมาควบคุมมึงไม่ต้องเสนอถอดแล้วนะตวนแล้วก็เสนอสอบชั้นมึงก็ไม่ต้องสอบมันมันจะมีเยี่ยม
ครับ
ดีมาก
ครับ
ดีกลาง เลว
ครับ
เลวมากตอนนี้มึงอยู่ชั้นอะไรอยู่ชั้นกลางมึงอยู่ชั้นกลางได้ไงวะเรื่องมันยังไม่ตก
อืม
เพราะถ้าเรื่องตกมันจะตัดทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นแล้วมึงจะสอบเป็นชั้นอะไรสอบเป็นชั้นดีแต่ตอนเนี้ยมึงขึ้นไปบนซอยก่อนแล้วค่อยมาถึงเวลาสอบชั้นแล้วค่อยลงมาสอบอ่ะเอาเอาผมขึ้นเรื่องอะไรอ่ะก็เมื่อเช้ามึงไปทำอะไรไว้ข้างหลังทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรมึงไปแย่งของแค่นั้นพูดแบบนี้นะ
ครับครับ สำหรับ เอฟ ซี ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับใครสนใจเสื้อคอลเลกชันใหม่นะเป็นเสื้อยืดนะครับใส่สบาย Living Dead ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับมีทั้งไซส์ เอ็กซ์ เอส S M L เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับผมสั่งได้แล้วนะครับในทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้เราต้องมีนะเพราะว่าทำมาแค่หนึ่งร้อยตัวเท่านั้นนะครับอ่าใครสนใจรีบสั่งจองครับผม ของพร้อมส่งได้เลยครับ